ฟิลเลอร์ปรับโครงหน้าตามแบบฉบับนางเอกซีรีส์เกาหลีกับหมอเกรซกันค่ะ เดี๋ยวตามมาชมกันนะคะว่าเคสนี้หมอเกรซจะปรับจุดไหนบ้างเพื่อทำให้เพิ่มเสน่ห์และทำให้ดูน่ารักตามแบบฉบับของนางเอกซีรีส์คนนี้เป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งในเคสนี้ค่ะ คุณมนเคยผ่านการฉีดไขมันนะคะ ทั่วใบหน้ามาแล้วนะคะ และเห็นว่ามีกระเปาะตรงแก้มหน้าและแก้มล่างค่ะ และอยากให้หมอเกรซทำการแก้ไขนะคะ แล้วก็เพิ่มจุดเด่นให้กับใบหน้าของเธอค่ะหมอเกรซเริ่มต้นนะคะโดยการฉีดยกหน้าด้วยกันทั้งหมด 10 จุดนะคะ เพื่อทำให้ใบหน้าของเธอนั้นดูยกแล้วก็ดูเล็กลงค่ะ แล้วก็มีการเปิดมิติของดวงตาด้วยนะคะ แล้วก็ฉีดจัดระเบียบ dolly eye ใหม่เพื่อทำให้ตาของเธอนั้นดูกลมโตและดูหวานมากยิ่งขึ้น แก้ไขรายละเอียดของร่องใต้ตาเก็บสีทำใต้ตาค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีการยกฟิลเลอร์ jawline ขึ้นนะคะ เพื่อทำให้ใบหน้าของเธอนั้นดูเล็กแล้วก็ดู smooth เป็นหน้ารูปไข่มากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งจุด wow effect ของเธอนั้นหมอเกรซทำการปรับมิติของฟิลเลอร์ริมฝีปากนะคะ เลือกไปทรง cherry kiss ค่ะ เพราะเข้ากับ character ของคุณมนมากที่สุดนะคะ โดยการที่เน้นในการฉีดยกมุมปากนะคะ แล้วก็